หลังสิ้นรัชกาลที่หนึ่ง ข่าวลือเรื่องการซ่องสุมกำลังคนและอาวุธ แพร่สะพัดไปทั่วพระนครอย่างรวดเร็ว การร้าวฉานปรากฏชัดเจนขึ้น ฝ่ายข่าวกรองของราชสำนักทำงานอย่างหนัก จนความทราบถึงพระเนตรพระกรรณของพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ แม้รัชกาลที่สองจะมีพระเมตตาและรักความสงบ แต่เมื่อราชบัลลังก์และความมั่นคงของสยามถูกสั่นคลอน พระองค์จึงทรงแสดงบทบาทของประมุขผู้เด็ดขาด การสอบสวนดำเนินไปอย่างรวดเร็วและเข้มข้น ผู้ก่อการกบฏถูกจับกุมและไต่สวนจนได้ความจริงว่า เป็นแผนลอบปลงพระชนม์และยึดอำนาจ ในที่สุดเจ้าฟ้าเหม็นพร้อมด้วยผู้สมรู้ร่วมคิด ถูกตัดสินประหารชีวิตตามกฎมนเทียนบาน เพื่อตัดไฟแต่ต้นลมมิให้บ้านเมืองต้องเกิดสงครามกลางเมืองซ้ำรอยในอดีต การปราบกบฏเจ้าฟ้าเหม็นในครั้งนี้เป็นเครื่องยืนยันว่า แม้กษัตริย์พระองค์ใหม่จะมีภาพลักษณ์เป็นศิลปิน แต่พระองค์ก็ทรงมีความเข้มแข็งและเฉียบขาดในการปกครองไม่แพ้พระราชบิดา เมื่อคลื่นลมทางการเมืองสงบลง แผ่นดินสยามก็เข้าสู่ยุคแห่งความรุ่งโรจน์อย่างแท้จริง รัชกาลที่สองใช้ความปรีชาสามารถทางศิลปวัฒนธรรม เป็นเครื่องมือในการกล่อมเกลาจิตใจผู้คน หลังจากผ่านพ้นยุคสงคราม ท่านทรงฟื้นฟูนาฏศิลป์ ดนตรี และวรรณคดี จนยุคสมัยของพระองค์ได้รับการยกย่องว่าเป็นยุคทองแห่งวรรณคดี เสียงดาบและเสียงปืนใหญ่ที่คุ้นเคยในรัชกาลก่อน ถูกแทนที่ด้วยเสียงขับเสภา เสียงปี่พาทย์และบทละครเรื่องอีเหนาหรือรามเกียรติ์ที่ถูกร้อยเรียงขึ้นใหม่อย่างวิจิตรบรรจง บ้านเมืองเข้าสู่ภาวะปกติสุข การค้าขายกับต่างชาติเฟื่องฟู และรากฐานของกรุงรัตนโกสินทร์ก็ยิ่งมั่นคง การสวรรคตของรัชกาลที่หนึ่งไม่ใช่เพียงจุดจบของวีรบุรุษผู้สร้างเมือง แต่เป็นบททดสอบแรกของราชวงศ์จักรี ว่าจะสามารถประคับประคองนาวาที่ชื่อว่าสยาม ให้ข้ามผ่านมรสุมแห่งการแย่งชิงอำนาจไปได้หรือไม่ ซึ่งรัชกาลที่สองก็ได้ทรงพิสูจน์แล้วว่า พระองค์ทรงทำหน้าที่รอยต่อแห่งประวัติศาสตร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นำพาแผ่นดินจากยุคสร้างเมือง เข้าสู่ยุคเฟื่องฟูทางวัฒนธรรมได้อย่างงดงาม